ร่วมปฏิบัติการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิงค์ C&E ชนิดเม็ดฟูตาซันไลฟ์
ผลดีคือ จะไม่มีผีบริเวณนี้ ผลเสียคือแกตาย
ทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะให้พี่ปาทำพิธีอะ
ไม่แกทรมานแกเป็นแกทรมานมากแกร้องโหยหวนเรื่องสารพัดหลายเรื่องหลาย
ทำไมถึงตัดสินใจ
หลังจากที่ญาติๆตัดสินใจให้หมอปลาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณในตัวคุณยาย พิธีกรรมต่อจากนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในรายการคู่ซ่าปลาไพ ภารกิจหมายเลข 60 ช่วยเหลือคุณยายถูกผีสิงร่างในจังหวัดนครราชสีมาญาติเชื่อเป็นฝีมือผีปอบ
โอเค ดักขยับเท้าไป เอาลอง
ต้องมานวดมาทำให้แล้ว
เขาจะล้างเท้าให้ยาย
ใครมาต้องมาทำดิ ฮะ
ลูกจะล้างเท้าให้ยาย
เออ ล้างได้ไหมมันสำเร็จได้แล้วโอ้ยมันเย็นมันเย็นไม่ต้องมันเย็น
ยายอย่าอาฆาตลูกสิ
นี่มากราบเท้าขอสมองสมาไอ้มาขอไอ้ตอนนี้
มันขอตอนนี้ดีฝ่าไม่ได้ขอนะยายขอกันตอนมีชีวิตนี่แหละ
เออ ถ้าล้างเท้าคนตายแล้วก็ไม่รู้ใครล้างให้ดอก
ก็ยายรู้แล้วว่าใครล้างตัวเนี้ย
ถ้ายังไม่ตายถ้าตายเร็วนะ
เขาอาฆาตเหมือนเขา แอนตี้ลูกเขาหมดเลย ทั้งที่พฤติกรรมก่อนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งนะที่
มันเย็นเนี่ยต้องมาล้างดอก
น่าติดตาม
แต่ก่อนทำไมไม่ให้เคยล้างให้จังมีสติกระทืบ มีสติกระทืบแม่เอ้ยไม่ได้เลย
ฉันทำผิดพลาดประการใดก็ไม่ใหญ่ไปขออภัยให้ลูกก็เด้อ ฉันรักแม่
เออรักไอ้สนนี่แหละมารักไอ้สนตัวชายเนาะ มารักเลยวันหนึ่งมาแม่คือนาสุดนาสุด แม่นาสุด
เนี่ย ให้ลูกไหมจะลูกฉันพูดอะไรผิดพลาดไม่จะดูแลแกนะที่ร่วงเกินไปลูกหลานขอโทษเด้อ
เออ
ยกโทษให้ไหม
ยกให้ทุกคนแหละจ้ะ
จ้าเออน่ะยกให้เอานี่
เอ้ย
รักแม่
มาห่อรักไอ้สนดิ
เอาก็รักแม่น้องก็หอมแม่น่ะดิ
เออ เออหอมทำไม
แม่ไม่รักลูกนี่ไง รักไหม
แม่ อี
รักไหม
แม่รักเสมอแต่ลูกมันไม่รักแม่
เออเอาโอเค
มันมาทำจำเข็นไว้
โยเอามีดหมอหน่อย โย พันหัวยายหน่อย พี่ เคสเนี้ย แก เป็นตัวแกด้วย แต่แกไม่สามารถควบคุมคำหยาบคายได้ พี่เข้าใจไหมก็ทำให้พฤติกรรมของแกเนี่ย ไม่ใช่ตัวแกแต่หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปแกจะสงบมาก พี่จะนอนหลับได้และไม่นานแกก็ นะ แต่แกจะสงบเลยพรุ่งนี้แกสงบเลย ไปเล่นของเล่นของมาคนอื่นใช่ไหม ฟ้าไปดึงยันข้างหน้าบ้านที่ว่ายันกันปอบออกมา
กูปักนะ มือหนึ่งเรื่องการจุดธูป
ดึงไว้ หยดขึ้นสูงมัน ยายขอโทษเด้อยาย ที่จะเอาเลือดแตะธูปอ่ะก็คือผมอยากเอา เลือดเนี่ยดับ ธูปที่จะทำพิธีผูก สัมภเวสี แต่คือถ้าทางอีสานเขาก็เรียกว่าปอบอ่ะ ก็ต้องใช้เลือดดับ ตอนนี้การเปลี่ยนแปลงของยายจะเห็นชัดเจนคือหน้าแกเริ่มเปลี่ยนแล้ว หนังหน้าย่นหมดแล้วตอนนี้ ยายกินน้ำให้หนึ่งยายกินน้ำให้หนึ่ง ให้ลูกเอาพรมบริเวณรอบบ้านเนี่ย อันนี้พรมเลย
อ้าวมารับน้ำมนต์
เอาพรมบริเวณรอบบ้าน ขอน้ำแก้วหนึ่ง ขอน้ำแก้วหนึ่ง
FC ที่ฝรั่งเศส นิวซีแลนด์ นอร์เวย์ และยูเครนด้วยนะ มันอยู่ที่ความเชื่อ เดี๋ยวเผาก่อนกูหมั่นไส้มากเลย มันเขียนว่ากัน หลอกลวงเข้าไปเรื่อย
เขียนยังผิดเลยใช่ไหม
หนังสือไม่เรียน เจอกูแน่ เผาแล้วโยนเข้าบ้านก็เลยไหม
ใจเย็น
มันจะได้มีเคสกฎหมายไง
เดี๋ยวเรา จะมาเป็นทนายคดีตัวเองไม่ได้นะ
ก็วางเพลิงเผาทรัพย์ไง เอาเลย เลอะเทอะแต่เขียนหนังสือก็ผิด
ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ ที่เราเหนื่อยกันเนี่ย บางเคสไม่ยอมไปเนี่ย เพราะคำว่า ไม่รู้จักปล่อยวาง ก็เหมือนเคสคุณยายเนี่ย ก็บอกแล้วว่าอะไรที่มันหนัก ถ้าเรารู้จักวาง เราจะไม่เหนื่อย แต่ถ้ารู้ว่ามันหนักแล้วเรายังถือไว้อะ มันก็จะเหนื่อย ก็อยากจะบอกว่า หยุดแก้ตัว หันไปแก้ไข จะดีฝ่าถ้าคุณยังขืนแก้ตัวอยู่แบบนี้ ทุกอย่างมันไม่ยอมหยุดหรอก นะฝากไว้ด้วยนะเคสนี้ ไม่อยากให้ใครทรมาน แบบเคสนี้ ทรมานคนเดียวไม่พอ ทำให้คนอื่นเข้าทรมานไปด้วย ปอบจะมีจริงหรือไม่มีจริง ไม่มีใครรู้ แต่วันนี้คือสิ่งที่มันมีจริง ก็คือ ไม่รู้จักปล่อยวางครับ
อันนี้จริงๆนะคือแม่เขายังไม่ปล่อยวางแหละเพราะเขาก็ยังโกรธลูกโกรธหลานอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาคงมีอาการแบบ อัลไซเมอร์ด้วยแล้วก็ไม่มีอะไรในตัวเขาด้วยแหละคงแบบจริงๆคนเป็นแม่คงเป็นแม่อภัยลูกอยู่แล้ว แต่ก็ดูเหมือนไม่เป็นตัวเขาอะก็จัดการไปแล้วหน้าย่นไปแล้วเนี่ย เมื่อกี้ยังเต่งตึงอยู่เลย ก็ตามนั้นอ่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาช่วยเหลือ
ครับครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ ที่หมอปลาและทีมงานที่มาช่วยเหลือวันนี้ จากความทนทุกข์ทรมานของแม่และลูกและหลาน ทำให้โล่งใจไปถึงแกจะอยู่หรือไปได้ ก็คิดว่าดีแหละถ้าแกอยู่แบบนี้แกก็ทรมานขอบคุณหลายๆค่ะ
ก็อยากขอบคุณหมอปลาที่มาช่วยเหลือก็ทีมงานมาช่วยเหลือขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าคู่ซ่าปลาไพยังคงเดินหน้าช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนกันต่อไป
ได้ข่าวว่าเขาฆ่าตัวตายกันเหรอ
ใช่ค่ะเขาเดินออกไป วันแรกที่มาคือแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย
พาไป
กับภารกิจนี้ ที่เตรียมตัวหลอนไปพร้อมกัน
เขาไม่เคยด่าลูกหลานอย่างเงี้ยค่ะแล้วอยู่ๆบางทีเขาก็ด่า วันนี้เขาก็แบบวิ่งจะไปให้รถชนตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ